ห้า ขั้นตอนนะคะที่คุณจะต้องทำเมื่อคุณอกหักหรือว่าผิดหวังจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมาเนี่ยข้อแรกเลยก็คือคุณจะต้องยอมรับในความเจ็บปวดนั้นก่อน ไม่ต้องไป ignore ความเจ็บปวดนะคะ การที่เราจะสามารถ release หรือว่าปลดปล่อยความเจ็บปวดออกมาได้ดีที่สุดเนี่ยคือการยอมรับว่าเราเจ็บปวด เจ็บปวดก็ร้องไห้ ไม่ต้องพยายามทำตัวเข้มแข็ง ไม่ต้องพยายามแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ยไหว แล้ว toxic หรือความเจ็บปวดนั้นนะมันก็ฝังอยู่ในตัวคุณ อันนี้เป็นหลักจิตวิทยาเลยนะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเจ็บปวดมัน is okay นะคะ ที่เราจะปล่อยตัวเองให้อ่อนแอสักวัน สอง วัน สาม วันร้องไห้ให้มันสุดๆ หลังจากนั้นแล้วเราจะค่อยมีสติ เมื่อเรามีสติขึ้นมาแล้วให้ไปทำในข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองก็คือการเรียนรู้ที่จะเยียวยาตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเติมคุณค่าของตัวเองในทุกๆด้าน เพราะเมื่อคนเราอะค่ะผิดหวังจากความสัมพันธ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในจิตใจของมนุษย์เลยคือเราจะรู้สึกว่าถูกด้อยค่า หรือถูกลดคุณค่าลง เพราะเกิดจากการไม่ถูกเลือก หรือความสัมพันธ์นั้นมันไม่ประสบความสำเร็จ หลายคนอาจจะเผลอโทษตัวเองว่าเฮ้ยหรือฉันดีไม่พอ หรือฉันยังทำไม่พอ หรือฉันสวยไม่พอ หรือฉันเก่งไม่พอ แล้วบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ บางความสัมพันธ์มานานๆเนี่ยเสียความมั่นใจในตัวเองไปเลย ไม่รู้ว่าจะมีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่สองสำคัญมากๆ คือการเติมความมั่นใจหรือคุณค่าในตัวคุณให้กลับมา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับตัวเองค่ะ ไปลงคลาสในด้านจิตวิทยาการพัฒนาตัวเอง ให้เต็มทุกด้าน ไปเล่นกีฬา ให้ร่างกายตัวเองดี ให้รูปร่างตัวเองดี ให้สุขภาพตัวเองดี ไปพัฒนาในด้านการเงิน ไปพัฒนาในด้าน emotional skill หรือการจัดการอารมณ์ตัวเอง เมื่อคุณพัฒนาตัวเองหรือเติมคุณค่าตัวเอง จากความสามารถหรือศักยภาพของคุณที่มันมากขึ้นแล้ว ให้ไปในข้อสามค่ะ ข้อสามก็คือเมื่อคุณมีคุณภาพหรือมีศักยภาพมากขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ ให้คุณเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง อย่าเพิ่งไปมีความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ช่วงนี้เป็น stage ที่ดีมากๆ ที่คุณจะใช้ชีวิตให้เต็มศักยภาพแบบตัวคุณเองจริงๆอะ โดยที่คุณฝึกที่จะไม่พึ่งพาความรักจากใคร แต่ว่าคุณมีคุณภาพ มีคุณค่า และให้ความรักตัวเองได้ อันนี้คุณจะเป็นผู้หญิงที่ perfect และสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะ ออกไปใช้ชีวิตเลยค่ะ ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเดทให้เยอะเลยค่ะ ช่วงโสดเนี่ยเป็นช่วงที่คุณสามารถจะเดทกับใครก็ได้ แต่เดทเมื่อเราทำงานกับตัวเองเสร็จแล้วนะ ต้องผ่านข้อสองมาแล้วนะ เราทำงานกับตัวเองมาแล้ว เราเติมศักยภาพตัวเองมาแล้ว ออกไปเดทเลยค่ะ ไปทำความสัมพันธ์กับผู้คน ไปมีเพื่อนใหม่ๆ ไปมีสังคมใหม่ๆ ไปลองเรียนอะไรใหม่ๆ ไป explore ชีวิตเลยค่ะ อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัด backpack ไปคนเดียว ทำอะไรก็ได้ในตอนที่คุณมีความสัมพันธ์ แล้วคุณไม่เคยทำ คุณอาจจะไปค้นพบตัวตนใหม่ที่คุณไม่เคยคิดเลยก็ได้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เมื่อคุณเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองกลับมาแล้วนะคะ คุณจะเริ่มเป็นแรงดึงดูดของคนมากมายค่ะ กวางบอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งเลือกความสัมพันธ์เด็ดขาดนะคะ ให้คุณคุยกับคนเยอะๆเข้าไว้ ให้ลองคุยกับใครหลายๆคนเพื่ออะไร เพื่อเรียนรู้พฤติกรรมมนุษย์ เพื่อเรียนรู้ความคิดของผู้ชาย แล้วเพื่อเรียนรู้ในการดิวและการบริหารจัดการมนุษย์ด้วยว่าคุณทำมันได้ดีขึ้นหรือยัง อย่าเพิ่งรีบกระโจนไปมีความสัมพันธ์หรือว่า commit กับใครเด็ดขาด ช่วงนี้ปล่อยหน้าที่ให้คนเข้ามาจีบคุณ แล้วคุณแค่ทำหน้าที่ศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอคนเยอะขึ้น คุณจะเก่งขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอคนเยอะขึ้น ดิวกับคนมากขึ้น คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นกวางแนะนำให้ลองออกไปเดทออกไปกินข้าวดูนะคะ แล้วลองทำความรู้จักกับคนเหล่านั้นจริงๆ คือเปิดโอกาสเปิดใจทำความรู้จัก แต่อย่าไปเปิดใจเพื่อรักนะ แต่เปิดใจแล้วตั้งเป้าหมายว่าเพื่อเรียนรู้ศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ เพื่อรู้จัก เรียนรู้เพื่อเป็น connection เป็นพี่เป็นน้องอาจจะไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้ เพราะฉะนั้นให้เปิดกว้างเลยค่ะ แต่ข้อสำคัญห้ามมีเซ็กส์นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เมื่อเราเรียนรู้คนมากพอแล้ว เมื่อเราไปเดทกับผู้ชายมากพอแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเห็นความแตกต่างของผู้ชาย แล้วทีนี้เราจะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋ออะไรเป็นสิ่งที่เราต้องการ แล้วอะไรเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ เมื่อนั้นล่ะค่ะ เมื่อคุณเข้าใจตัวเองดีแล้ว เมื่อคุณถึงพร้อมแล้ว เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้ว ก็ขอให้คุณลองเดทจริงจัง ลองคบกับใครจริงจัง เชื่อได้เลยว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ และเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณตื่นเต้นเบิกบานใจและมีความสุขได้มากกว่าเดิมแน่นอน